ข้าเฝ้าเล่าแก่ราชา ว่าพระมหาวารีนี้ไซใหญ่โต ไหลมาแต่ในคอโค แผ่ไปใหญ่โต มโหฬารลำน้ำไหล บะลีมิได้แก้ไข ข้าพเจ้าเข้าใจ ผู้ใหญ่ผู้เฒ่าเล่ามา ว่ามีพญาสกุณา ใหญ่โตมโหฬารกายาเท่าเขาคีรี ชื่อว่าพญาสัมพาที ใครรู้คดี วารีนี้โตเท่าใด โยโสโพพาท้าไป พอพระสุริไสยจะใกล้พอเพเวลา